แต่ตอนเอาออกมึงเอ้ย ได้ยินแต่เสียงกรีดแบบกึด ดึงโพดหน้ากูอย่างเงี้ย สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องซีซีดงเคนนะคะ เอาใหม่ดูมันไม่อลังการเลยนะคะ เอาใหม่นะคะคัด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  สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องซีซีดงเคนค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวอะไรนะคะ ไม่มีอะไรรีวิวอะไรเลยนะจ๊ะ มาเฉยๆนะคะ มาเล่าเรื่องประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้รู้นะคะ เกี่ยวกับการทำจมูกนะคะ ซึ่งเห็นจมูกแบนๆของเรานี่นะคะ ก็คือนอนตะแคงไม่ได้นะคะ เดี๋ยว ตาจะไหลหากันนะคะ ที่เราโดนล้อตั้งแต่เด็กแล้วเราก็แบบว่าอยากจะทำจมูกมากนะคะ โดยที่มีครั้งหนึ่งนะคะแอนก็ได้แบบตัดสินใจไปทำจมูกนะคะ โดยที่เราแบบ ไม่ได้หาข้อมูลอะไรเยอะขนาดนั้นนะคะ ดูแค่รีวิวว่าเฮ้ยหมอนี้ดีจังเลยอ่ะ อยากจะไปทำจังเลย ก็คือดูรีวิวก็มีแต่รีวิวสวยๆอะเนาะ โอเคมากเลย แล้วก็แบบตัดสินใจไปนะคะ กับเพื่อน3คนนะคะเนี่ยนะทำจมูกแล้วเพื่อนอีก2คนนะก็คือแบบ ไปฉีดตรงนี้นะคะ ฉีดอะไรสักอย่างนี่แหละให้หน้าเรียวนะคะ ก็พี่ท่านหนึ่งนะคะ ก็ได้แบบฉีดผิวให้แบบผิวขาวนะคะ แต่ไม่รู้ว่าไปฉีดอีท่าไหนนะคะ หน้าก็ไม่เรียวนะคะ <laughs> ผิวก็ยังไม่ขาวนะคะ ก็ยังงงอยู่นะคะ ว่าไปฉีดที่ท่าไหน แต่แบบมันก็ต้องขึ้นอยู่กับแบบว่าของพวกนี้มันก็ต้องทำแบบเป็นประจำใช่ไหม อันนี้ก็ไม่เคยทำนะคะ แอนก็ไม่เคยทำ ส่วนใหญ่เวลาทำผิวขาวหน้าใสอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่จะใช้เป็นธรรมชาติซะส่วนใหญ่ก็เลยไม่แบบ ไม่ได้แบบ ทำไปฉีดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยว คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวว่าผิวขาวแบบนี้นะคะ เราจะทำมาจากอะไรนะคะ คลิปหน้าแล้วกัน อันนี้ติดตามด้วยนะ วันนี้เข้าเรื่องของเราดีกว่านะคะ วันนี้จะมารีวิวเกี่ยวกับประสบการณ์ที่ตัวเองเคยไปทำจมูกมานะคะ ซึ่งตัดสินใจแบบรวดเร็วแบบไม่ได้คิดอะไรมากเลยนะคะ ก็คือโอเค ฉันมีเงิน ฉันก็อยากทำอะไรประมาณนี้ ก็ได้ตัดสินใจไปทำมานะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ตรงนี้ โอเค ปึ้งนะคะ ทำมาแล้วก็จะออกเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ โอเค ก็ถามว่าสวยไหม ในตอนนั้นก็สวยนะ คิดว่า โอ๊ย ฉันนี่แหละ number one <laughs> ก็สวยนั่นแหละ มั้ง สวยไหมวะ นะคะ ก็แบบพอแบบผ่านไปประมาณ เขารับประกัน6เดือนแอนก็ผ่านไปประมาณ6เดือนใช่ป่ะ แล้วแบบว่า จมูกอะเวลาทำใช่ไหมแรกๆอะมันยังแบบไม่เข้าที่เท่าไหร่มันก็จะแบบค่อนข้างที่จะแบบว่า ยังมีความบวมอยู่ตอนนั้นมันก็สวยนะแบบมันเหมือนกับจมูกมันแบบ โด่งมากสูงมากคมมากหน้าสวยตาก็โตใช่ไหมเป็นคนตาโตอยู่แล้วทำมามันก็เลยทำให้หน้าหวานดูน่ารักมากเลยนะคะแต่พอ จมูกรัดแกนเท่านั้นแหละคือเขาทำแบบเล็กมากทำไมถึงทำเล็กมากเพราะว่าแอนเป็นคนเนื้อน้อยแล้วมันทำเยอะไม่ได้เขากลัวจะจมูกทะลุแล้วแบบ พอผ่านไปเกือบปีเลยแหละแล้วแอนรู้สึกคันจมูกคันมากๆเลยแล้วแอนก็มาคันฝั่งนี้คันฝั่งแผลที่ขี้ระแวงนิดนึงถ้าสมมติว่ามันคันแบบนี้มันจะเกิดอะไรไหมมันจะแพ้ไหมมันจมูกเรามันจะทะลุไหมแล้วมันก็เลยแบบว่า เกิดเป็นตุ่มบวมขึ้นมาแบบนี้ แต่ตอนนั้นคือแบบมันคันมากเลยนะเพื่อนๆคือคันจริงๆแล้วก็คันแล้วแบบอยู่ไม่ได้ต้องแบบว่าขยี้จมูกอยู่ตลอดเวลาแล้วแบบยิ่งมันมีซิลิโคนอยู่เราก็ไม่กล้าทำแรงเพราะว่ากลัวแบบ ขยับแรงอย่างเงี้ยมันก็จะแบบรู้สึกยังเจ็บอยู่อ่ะมันยังแบบเพิ่งได้ปีเดียวเองเนาะก็ไม่รู้เหมือนกันก็คือแบบเพิ่งเคยทำครั้งเดียวเดี๋ยวคนอื่นคนที่เคยทำมาแบบปีนึงมันยังเจ็บอยู่ไหมมันจะหายเจ็บประมาณตอนไหนเดี๋ยวลองคอมเมนต์มาให้หน่อยนะคะ ก็คือแบบก็เลยปรึกษากับแม่เล่าให้แม่ฟังว่ามันเป็นแบบนี้จะทำไงดีแม่บอกว่าไปเอาออกเลยไม่ต้องเอาไว้เธอจะเอาไว้ทำไมอะไรนางก็พูดประมาณนี้นะคะก็เลยแบบว่าโอเคตัดสินใจไปหาคุณหมอตอนแรกก็คือยังไม่อยากเอาออกเนาะด้วยความที่แบบ เราไปทำจมูกมาเราเป็นคนที่ไม่เคยมีจมูกเลยเราก็ไม่ได้อยากเอาออกใช่ปะหรือไปหาคุณหมอหมอบอกว่า เนี่ยหมอก็ดูใช่ไหมคะคุณหมอก็บอกว่ามันติดเชื้อนะ เราก็แบบเอ๊ะติดเชื้อ ทำไมถึงติดเชื้อเราก็แบบงงทั้งที่เราไม่ได้ทำอะไรเลย มันติดเชื้อนะมันอย่างนี้อย่างนี้คุณหมอก็บอกต้องเอาออกต้องเอาแบบซิลิโคนออกหมอพูดแบบนี้นะอันนี้คือจำขึ้นใจเลยเราก็แบบว่า ถ้าเอาออกเนี่ยต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรไหมคะซึ่งเนี่ยมันยังอยู่ใน ที่คุณหมอยัง รับประกันอยู่แล้วถ้ามันเกิดติดเชื้อขึ้นมาเนี่ยทางโรงพยาบาลจะรับผิดชอบยังไงเราก็เลยถามแบบนี้ หมอก็เลยบอกว่าเพราะว่าคุณดูแลไม่ดีอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะแล้วพอแบบว่ากลับมาก็เลยโอเคถ้าค่าใช้จ่ายการเอาออกก็คือประมาณ 5,000 บาทที่แหละมั้ง ก็เลยโอเคตัดสินใจก็คือเอาออก ผ่านหมอก็นัดอีกประมาณสัปดาห์หนึ่งไป แล้วหมอคนเดิมนะเว้ยก็คือมาดูจะออกทำไมจมูกสวยมากทรงก็สวยนี่ก็สวยจะออกทำไมจมูกไม่ได้เป็นอะไรอันนี้มันแค่เป็นเนื้อติ่งเนื้อขึ้นมาเฉยๆอ้าว อีหมอมึงเพิ่งบอกกูสัปดาห์ที่แล้วว่าจมูกกูติดเชื้อมึงเป็นคนบอกเองอีผี <laughs> คิดประมาณนี้แหละ ก็เลยแต่ก็ไม่ได้ไปด่าหมอนะ <laughs> แต่คิดในใจแบบนี้เลยนะจ๊ะ ก็คือแบบว่า เอ๊ะ ก็เลยแบบ ยังไงคะคุณหมอเป็นคนบอกหนูเองไม่ใช่หรอคะว่าแบบมันติดเชื้อแล้วหนูต้องเอาออก ไม่ตอนนั้นสงสัยมันเป็นสิวมั้งอีหมอพูดแบบนี้นะคะว่าสงสัยมันติดพูดไม่พอคุณหมอพูดแบบนี้นะคะว่าสงสัยมันแบบว่าเป็นสิวมันก็เลยคิดว่าติดเชื้อแต่นี่สิวหายไปแล้วไม่เป็นไรเลยเนี่ยจะออกอยู่หรอทรงจมูกก็สวยมากเลย ก็เลยแบบ ใจหนึ่งใจสองแหละคือแบบว่ากูจะเอาออกหรือไม่เอาออกดีอะไรประมาณนี้ก็เลยแบบว่า เอาออกดีกว่า เอาออกค่ะตัดสินใจเอาออก โห อีพ่ออีแม่ใครที่จะไปเอาออกนะซิลิโคนออกว่ะกูบอกมึงเลยหาหมอที่ไม่ใช่หมอเดิมกูบอกมึงเลยไปหาหมอที่แบบว่าดูแลมึงอย่างดี แพงหน่อยไม่เป็นไรอันนี้ 5,000 ใช่ไหมมึงตอนแบบกูเป็นลูกค้าทำไมเริ่มพูดแบบขึ้นอารมณ์ขึ้นตอนคือแบบเราเป็นลูกค้าใช่ไหมก็คือแบบว่าโอ้โหดีมากคืออันเนี้ยกูไปเอาจมูกออกกูไม่ได้จะไปเอาฟรีนะเว้ยก็คือกูจ่ายเงินใช่ป่ะ ก็คือแบบนางก็ให้นางพยาบาลใช่ป่ะก็ถือเข็มมา1เข็มฉันก็นั่งอยู่โซฟาใช่ป่ะฉันแบบเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะฉีดยาชาไว้รอนะคะเอ๊ะ จะให้ฉันนั่งอยู่ตรงนี้เลยเหรอฉันก็ตกใจก็คือให้ฉันนั่งอยู่โซฟาค่ะแล้วเขาก็ฉีดตรงนี้ตึ้งตึ้ง ตึ้งตึ้งแล้วก็ตึ้ง นะคะ เจ็บมากเจ็บแบบเจ็บมากๆตอนฉีดยาชาเข้าไปตรงนี้คือแบบเหมือนมันชนกับซิลิโคนอะคือแบบตึงแบบโอ้โหทรมานแบบเจ็บโคตรๆอะค่ะ หลังจากนั้นใช่ปะหลังจากที่แบบรอยาชาอะไรมันก็ชาแบบชาไปหมดแล้วทั้งหน้าเนี่ยคือแบบว่าติดติดแบบนี้ก็คงไม่รู้สึกแล้วตบมีคนมาตบ30คนก็ยังไม่รู้สึกแล้วนะคะก็คือรู้สึกชาไปหมดเลยนะคะแล้วก็ตอนเอาออกมึงเอ้ย ได้ยินแต่เสียงกรีดแบบกึด ดึงโผดหน้ากูอย่างเงี้ย <laughs> อย่างเงี้ยเลย หมออื่นไม่รู้นะแต่หมอที่กูไปทำเนี่ยยังโหด น้องแม่งไม่เย็บให้กูด้วยนะบอกว่ามันไม่ได้เย็บนะแผลไม่ใหญ่ แล้วก็แบบเอ๊ะสงสัยแผลมันเล็กมั้งก็คือไม่ได้แบบไม่ได้คิดอะไรเยอะใช่ไหมแล้วก็เดินลงมาแล้วก็ไปด้วยความที่แบบไปกับเพื่อนอีกคนนึงเดินลงมาด้วยความที่มันชาใช่ไหมฉันก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงฉันก็ไม่นั่งเพื่อนก็บอกว่ามึงไม่มีทิชชู่หรอทำไมเหรอคือแบบเลือดไหลลงแบบนี้มึงเอ้ยแล้วคือไม่ดูแลกูเลยไม่มีใครดูแลฉันเลยสักคน แล้วก็คือแบบว่า ฉันต้องเดินไปขอทิชชู่ แล้วคือแบบพนักงานที่อยู่ ที่เสริมความงามแห่งหนึ่ง ก็คือแบบว่า อ๋อ ทิชชู่เหรอ หยิบเอาสิ คือแบบ Oh my god นี่ฉันคือลูกค้า ถึงฉันจะมาเอาซิลิโคนออก แต่ฉันก็จ่ายเงินปะ ใช่ไหม ก็คือแบบว่าฉันก็ต้องแบบหยิบทิชชู่ มาแบบ จุบเสียบเข้าไป ในรูจมูกของฉัน ตอนนั้นก็คือแบบหารีวิวเยอะมาก แต่อันนี้ก็คือเท้าความไปฟังเฉยๆนะ ยังไม่ได้เข้าเรื่องเข้าราวอะไรเลยนะ <laughs> ไปปาไป10นาทีแล้วมั้ง แค่เล่าเรื่องให้ฟังนะ แล้วก่อนที่จะไปเอาออกอ่ะ คือแบบไปหารีวิวเยอะมาก ว่ามันเป็นยังไงยังไงยังไง เอาออกแล้ว จมูกจะเป็นจมูกหมูไหม จมูกจะขึ้นมาแบบนี้ไหม จะเป็นยังไงไหม ก็คือแบบซีเรียสมาก เพราะว่าแบบ เราไม่เคยทำจมูกใช่ไหม พอทำไปแล้วเราออกมันจะเป็นยังไง แล้วแบบว่าอย่างฐานจมูกไม่เท่ากัน แล้วคุณหมอก็แบบว่าต้องเขาเรียกว่าอะไร ตะไบฐานจมูกด้วย ก็คือกลัวแบบมันไม่เหมือนเดิมไง ก็คือแบบซีเรียสมาก ก็เลยไปหาข้อมูล ไม่มีข้อมูลให้กูสักที่เลย แม้กระทั่งในพันทิป ก็คือแบบว่าโอ้ทำไงดี ฉันก็เลยตัดสินใจมาทำรีวิว ซึ่งฉันก็แบบเอาออกมาได้หลายปีแล้วแหละ แต่ว่าฉันเพิ่งมาทำช่องไงแก ฉันก็คิดว่าเออเดี๋ยวเล่าแบบนี้ให้คนที่แบบว่าจะไปเอาซิลิโคนออกฟังนะคะ ก่อนที่จะไปเอาออกก็คือหาหมอที่มันดีที่สุด แล้วก็อย่าไปหมอเดิม กูบอกเลย <laughs> ทรมานจิตทรมานใจมาก อย่าไปหาหมอเดิม นั่นแหละ โอเค หลังจากที่เอาออกแล้วนะคะ ก็ ไม่เจ็บเลย อ๋อ แต่ต้องดูแลค่อนข้างดีหน่อยนะคะ ดูแลแบบ กลับมาก็คือประคบเย็นนะคะ ประคบเย็น ตลอดเลยสัก2วันนะ ก็ไม่มีรอยช้ำไม่อะไรเลยนะคะ แล้วก็จมูกก็กลับ คือตอนเราออกตอนแรกอะ ด้วยความที่แบบว่ามันยังแบบเป็น มันยังมีความบวมอยู่ใช่ไหม แบบทรงมันสวยมากแก แต่ผ่านไปสักประมาณเดือนนึง มันเริ่มยุบแหละ มันก็จะเป็นทรงแบนเหมือนเราเหมือนเดิม แต่ว่าสิ่งที่ชอบก็คือจมูกตรงเนี้ยมันสวยขึ้น แต่ก่อนหน้านี้ฉันอะยังไม่ทำจมูก จมูกฉันเป็นแบบนี้แหละ แบบนี้ <laughs> แบบนี้เลย โอ้ <laughs> ตอนเด็กๆโดนเพื่อนล้อตลอดว่า อีดังหมู อีดังหมู เบิง บักที่ล้อกูอะทุกวันเนี้ยอย่ามาจีบกูนะ <laughs> มันกูสวยแล้วเด้อ <laughs> ล้อเล่น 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 แต่ก็ถ้าคิดอยากจะทำก็อยากทำอยู่นะ ทำแบบ ทุบทิ้งทั้งหน้าเลย แล้วก็โมหน้าใหม่ <laughs> อย่างเงี้ยเนาะถ้ามีแบบสปอนเซอร์เข้ามาแบบทำจมูกให้ใหม่อย่างเงี้ยทำแล้วสวยแบบดาราเกาหลีแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้โอเคค่ะ แต่ว่าก็ ขอฟรีนะคะ ไม่อยากเสียเงินค่ะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นนะคะ ก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะทำจมูกอยู่นะ เดี๋ยวขยับกล้องมาอีกนิดนึง ถ้าเป็นไปได้ก็อยากทำจมูกอยู่เนาะ ถ้ามีจมูกก็คงอาจจะสวย คิดว่าน่าจะสวยนะ ใช่ปะ โอเค ก็พอหอมปากหอมคอนะคะ มาเม้ามอยหอยสังแล้วกันวันนี้ก็คือถือว่าไม่ได้แบบมารีวิวอะไรหรอกนะคะ ก็มาเล่าสู่กันฟังว่าฉันเคยเจอสถานการณ์แบบนี้ ฉันเคยเป็นแบบนี้ ฉันไปเอาซิลิโคนออกมาแล้วมันก็เป็นแบบนี้แหละ มันก็เป็นแบนๆแบบนี้แหละนะคะ นะ ก็ถือว่ามาเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะคะ เพื่อนคนไหนที่แบบว่าจะไปเอาซิลิโคนออกอย่างเงี้ย ลองคอมเมนต์มาบอกด้วยนะว่าเป็นเหมือนของแอนไหมนะคะ แล้วก็หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ หลายๆคนที่แบบว่ากดติดตามให้นะคะ แล้วก็คนที่ดูคลิปนะคะ อยากจะอ้อนวอนทุกท่านนะคะ กดติดตามให้หน่อยนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คนดูเป็นหมื่น คนกดไลค์แค่ 97 คน กดไลค์ กดแชร์ให้หน่อยนะคะ อยากให้ถึง 1,000 คนเร็วๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ อ๋อ อีกนิดนึงนะคะ อีกนิดนึงนะคะ ใครที่แบบว่า ชอบความหอมความขาวความผิวใสนะคะ จะต้องใช้ตัวนี้นะคะ ก็คือตัวนี้จะเป็นครีมนะคะ ครีมทาผิวนะคะ ชื่อครีมอะไรเนี่ย มุนฮาเฮานะคะ มุนฮาเฮาไวส์นะคะ จะมีส่วนผสมของกูต้านะคะ แล้วก็คอลลาเจนต่างๆนะคะ แล้วก็วิตซีนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะก็คือ ทาไปแล้วมีกลิ่นหอมติดตัวด้วยนะคะ เป็นครีมหอมนะคะ ครีมน้ำหอมเนี่ยจะเป็นเนื้อครีมแบบนี้นะคะ นุ่มมากๆนะคะ เนื้อนุ่มแล้วก็ทาแล้วก็ติดทนนานทั้งวันเลยนะคะ ก็คือทาไปแล้วเดินผ่านผู้หันหลังกลับ เธอใช้ครีมอะไรอะ ถ้าฉันได้หอมกลิ่นอะไรอะฉันตามไปดูที่ห้องได้ไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ไปซื้อมาใช้ได้นะคะ โอ้ยหอมนะคะ หอมมากกลิ่นละมุนมากนะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาเท่าไหร่วะ 59 49 หรือ 59 อะไรจำไม่ได้นะคะ อยู่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ไปนะคะ ถ้าสนใจอย่าลืมไปซื้อนะคะ แล้วก็ก่อนที่ไปซื้อนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะให้รีวิวอะไรก็ส่งเข้ามากันเยอะๆนะคะ เดี๋ยวจะรีวิวให้นะคะ อย่าลืมไปซื้อมาใช้นะ นี่หอมมากนะคะ หอมเวอร์ผู้ชายวิ่งตาม โอเค ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย